นะครับค้างไว้ก่อนครับ
กล้องเธออะมายัง
เข้าห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำ ไม่มายังเอายัง
แป๊บนึง
เอาเมื่อกี้บอกเอา เมื่อกี้บอกเอาแล้วตัวเองก็บอกนั่นอีกแล้ว
โอเคเอาไว้ก่อน
บอกอินเสิร์ต เอาไงแน่ตกลง
ครับ
อ้าว
เอาไว้นะครับ
ทนาย
เปิดไมค์
รัชพล วันนี้มาที่บก.ปคบ.ทำอะไรครับ
วันนี้มาแจ้งความคุณพิมรี่พายนะครับ เนื่องจากว่า ตัวผมเองนะครับเป็นคนรวบรวมข้อมูลจากทางผู้เสียหายกล่องสุ่มนะครับ ซึ่ง
ใส่หมวก
จากที่ปรากฏเป็นข่าวเราก็จะเห็นนะครับว่ามีสินค้าหลายอย่างนะครับที่หมดอายุนะครับ รวมถึงพวกเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็อาหารนะครับผม ในส่วนนี้นะครับมันก็เข้าข่ายเป็นความผิดนะครับ ตามกฎหมายในเรื่องของอย่างพรบอาหารเนี่ยนะครับ ในเรื่องของอาหารไม่บริสุทธิ์อาหารหมดอายุนะครับ หรือว่าในเรื่องของ ทาง เครื่องสำอางนะครับ ถ้ามันมีหมดอายุหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เข้าข่ายเป็นความผิดนะครับ ซึ่งตรงนี้มันถือว่าเป็นการจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำเป็นกล่องสุ่มหรืออะไรเนี่ย แต่ว่าถ้าคุณเอาสินค้าเข้ามาใส่ในกล่องเนี่ยครับ มันก็เป็นเรื่องของการจำหน่ายนะครับผม แล้วในข้อหาเกี่ยวกับฉ้อโกงประชาชนเนี่ยครับ คือ ตามที่มีการโฆษณานะครับ ก็คือบอกว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรขาย ของขวัญนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีเครื่องสำอาง น้ำหอม ของขวัญนะฮะ แต่ว่าใส่ของหมดอายุมานะครับ ตามที่ เป็นข่าวนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ของหมดอายุมันไม่สามารถที่จะเป็นของขวัญได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เข้าข่ายเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะครับ มันเข้าข่ายเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะครับผม อันนี้เราก็มาร้องขอให้ทางตำรวจสืบสวนสอบสวนนะครับ ในความผิดดังกล่าวนะครับ เพื่อที่จะ หาข้อเท็จจริงนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็มีเจตนาเช่นนั้นเนี่ยนะครับ ก็ทางตำรวจก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับผม
มีผู้เสียหายกี่รายแล้วฮะที่ได้ร้องเรียนหรือว่าผ่านทางทนายรัชพลมา
จริงๆนะครับ เท่าที่ผมคุยมีเป็นพันเลยนะครับผม แต่ว่า
เอาตัวเป็นๆเด็กที่แบบมาผ่านเราจริงๆอ่ะไม่ใช่เป็นคำพูดที่บอกว่าคนนู้นคนนี้มา
ด้วย ตามเอกสารนี่มีประมาณ3รายนะครับผมซึ่งมีข้อเท็จจริงอยู่ชัดเจนนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มีที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ครับ
ซึ่งเราพาไปแจ้งความแล้วหรือยัง
ส่งไปแจ้งความมาครับผม
เอาส่งมาแจ้งความมา
นะครับใช่ครับผม ผมก็เอามายื่นนะฮะ
ทั้งสามรายเนี่ย
ครับ
เป็นลักษณะไงสุ่มซื้อกล่องสุ่มไป
ใช่ครับ
ราคา10,000 บาท
ใช่ครับ ซื้อกล่องสุ่มราคา10,000 บาท แล้วก็พบปัญหากับสินค้านะครับ สินค้า หมดอายุบ้างนะครับ แล้วก็มีปัญหาต่างๆนะครับผม ครับ
แล้วทางคุณพิมรี่พายได้ติดต่อมาทางผู้เสียหายบ้างหรือเปล่าครับ
คุณพิมรี่พายไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับก็มีขอโทษนะครับแต่ว่าเห็นแจ้งช่องทางนะครับในการเยียวยาก็คือให้ส่งเอกสารไปทางออนไลน์นะครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการเยียวยาอะไรเมื่อไหร่นะครับผมจริงๆเนี่ย ที่ผมมาเนี่ยไม่ได้อยากจะดำเนินคดีนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมก็เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เชื่อมั่นในตัวคุณริพายว่าจะคุณพิมรี่พายนะครับว่าจะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับแต่ปรากฏว่าพอเกิดปัญหามาไม่ว่าเรื่องของกล่องสุ่มหรือว่าเรื่องของคลินิกเนี่ยครับการเยียวยาดูแลเนี่ยค่อนข้างล่าช้าแล้วก็บางรายก็บอกว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่าได้ค่าเสียหาย ไม่สมกับที่เขาเสียความรู้สึกไปนะครับก็เลยต้องมา ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบอีกทีหนึ่งครับผม
ขออนุญาตถามถึงเรื่องของทางคลินิกด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ณตอนนี้ค่ะผู้เสียหายที่ผ่านทางทนายมาที่เป็นทางการนะคะให้เราดูแลคดีสักกี่คนคะ
ครับ ครับ ตอนนี้มีอยู่1คนครับที่แน่ๆเลยนะครับที่มีอาการ
อืม
หนังตาบนตกนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันที่30เนี่ยก็จะไปพบหมอนะครับ
อืม ค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ในกลุ่มที่คุยกันนี่คือเขาไปแจ้งความกันเองใช่ไหมคะยังไม่ได้ให้ทนายดูแล
ครับผม คือจริงๆเขาก็ให้ผมดูแลแต่ว่าผมไม่สามารถพาไปแจ้งความได้หมดนะครับผม
อืม
บางคนเนี่ยผมยังไม่เคยเจอตัวผมก็ยังไม่ถือว่าเป็นลูกความผมนะฮะแต่ว่า
อืม
เราก็ให้คำปรึกษาอยู่เรื่อยๆครับว่าควรทำยังไงอะไรยังไงครับ
ค่ะค่ะ อืมถ้าพูดถึงภาพรวมที่คุยกันในกลุ่มหรือให้คำปรึกษาเนี่ยหลายร้อยไหมคะณตอนนี้
ไม่ถึงครับผมรวบรวม
อืม
ไม่คือบางคนเนี่ย คือบางคนเขาติดต่อมานะครับแล้วก็ผมก็ยุ่งๆนะครับก็เลยมีหลุดไปบ้างครับผมแต่ก็พยายามรวบรวมอยู่ตอนนี้ก็เท่าที่ชัดเจนก็มี2คน3คนเนี่ยแหละครับครับ
อืม อืมเรื่องถึงไหนแล้วมีการไกล่เกลี่ยหรือมีอะไรไหมคะหรือว่าตัดสินใจจะดำเนิน
ยังไม่มีการติดต่อมาจากคุณพิมรี่พายเลยนะครับผมนะซึ่งเคสผมเนี่ย
อืม
ที่คิ้วที่หนังตาตกนะครับผมถือว่าเป็นเคสที่ผมดูแลอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่มีการติดต่อมานะครับซึ่งหลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรวบรวมกันอีกทีหนึ่งว่า